ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย ที่บริหารจัดการโดยเกษตรกร มีคณะกรรมการบริหารและทีมปฏิบัติการด้านต่างๆ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับชุมชน และหน่วยงานราชการในพื้นที่ วัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี ผลผลิตเพิ่ม และมีรายได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้ดำเนินการคัดเลือกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2564 โดยศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ 1 หมู่ 7 ตำบลคลองสวน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนกิจกรรมดำเนินงานของศูนย์จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังพร้อมกันครับ
ความเป็นมาของศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนตำบลคลองสวน เริ่มแรกจัดตั้งเมื่อปี 2557 โดยได้รับงบประมาณจาก สำนักงานเกษตรอำเภอบางบ่อ มีสมาชิกชุดแรก 20 คน ตอนนี้เราได้เพิ่มมาอีกเป็น 36 คน พืชหลักของศูนย์เราส่วนใหญ่จะเป็นข้าว เราจะมีการอบรมวิเคราะห์ดินเพื่อ เอามาทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยสั่งตัดส่วนใหญ่ในกลุ่มของเราจะเป็นทำเป็นปุ๋ยสั่งตัดให้เกษตรกร ลดต้นทุนในการผลิต หลักๆศูนย์เราจะเป็นอย่างนี้ครับ
ผมเป็นเจ้าของแปลง ซึ่ง เป็นแปลงที่ใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งที่ผ่านมาเราใช้ ปุ๋ยเคมีเกินความจำเป็น ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ กับการใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยนะครับ ตามสูตรที่กำหนดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยดินขาดเหลืออะไรเราเติมตรงนั้นเข้าไปได้ ต้นข้าวมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ไปถึง 20% เป็นอย่างต่ำนะครับ
จากการที่ได้มาเป็นสมาชิกสรปชนะครับ ก็ได้ประโยชน์จากกลุ่มสมาชิกสรปชอย่างมากมายเลยครับ เช่นทำให้เรารู้ค่าการวิเคราะห์ค่าของดินนะครับ ก็คือค่า NPK นะครับ แล้วก็ความเป็นกรดด่างนะครับ และที่สำคัญนะครับทำให้เรารู้ด้วยว่าในกลุ่มดินของเราอยู่ในกลุ่มดินชุดอะไรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยสั่งตัดนะครับ เพื่อลดการใส่ปุ๋ยลงในนาข้าว นอกจากได้ความรู้จากสรปชแล้วก็สามารถที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ของดินนะครับ แล้วทำให้เกษตรกรได้รู้ถึงค่าของปุ๋ยที่อยู่ในดินนะครับ ว่าเราควรจะใส่ปุ๋ยค่าอะไรสูตรที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเราทราบผลของค่าวิเคราะห์ของดินออกมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมฉัตรมงคลอ่อนสัมพันธ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลคลองสวนนะครับ ก็ได้มีการขยายผลสู่โครงการต่างๆ ได้แก่โครงการแปลงใหญ่นาข้าวตำบลคลองสวนนะครับ โดยเกษตรกรสมาชิกของศูนย์นะครับ ได้เป็นวิทยากรให้กับสมาชิกแปลงใหญ่นะครับ ในเรื่องของนะครับกระบวนการเก็บตัวอย่างดินนะครับ กระบวนการวิเคราะห์ดิน แล้วก็แนะนำการไปใช้เพื่อจะนำสู่ไปการรวบรวมนะครับ แม่ปุ๋ยให้กับ เกษตรกรแปลงใหญ่ได้ใช้กันอย่างถูกต้องนะครับ